ดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะอยู่บ้านดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้เจอกันที่โรงเรียน แต่เราเจอกันทางช่องทางออนไลน์ ก่อนอื่นนะคะ ไปติดตามดูคลิปที่น่าสนใจที่คุณครูนำมาฝากได้เลยค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ วิชาหน้าที่พลเมือง เราก็จะมาทำความรู้จักกับโบราณสถานและก็โบราณวัตถุกันค่ะ โบราณสถานและก็โบราณวัตถุในชุมชนเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมาของชุมชน สมาชิกทุกคนในชุมชนเนี่ยควรจะมีส่วนร่วมในการดูแลโบราณสถานและก็โบราณวัตถุในภายในชุมชนของตนเองค่ะ โบราณสถานก็คืออาคารหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่มีความเก่าแก่ มีประวัติความเป็นมาที่เป็นประโยชน์ทางด้านศิลปะ ประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดี รวมทั้งสถานที่หรือเนินดินที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หรือมีร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ปรากฏอยู่ ซึ่งโบราณสถานที่จะนับได้นั้นนะคะ จะต้องมีอายุ 100 ตั้งแต่ 100 ปีขึ้นไป ตัวอย่างเนี่ยนะคะก็จะมีอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาที่คุณครูนำมาให้ดูในภาพนี้นะคะค่ะโบราณวัตถุก็เป็นสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของโบราณ ซึ่งเป็นทั้งสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งที่เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของโบราณสถานซากมนุษย์ หรือซากสัตว์ที่มีอายุตั้งแต่ 100 ปีขึ้นไป ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในทางประวัติศาสตร์ ทางศิลปะ หรือแม้กระทั่งทางโบราณคดีด้วยกันนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ผลิตขึ้น รวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้อย่างพวกเครื่องสำริดพวกกำไลเครื่องประดับ ก็ถือว่าเป็นโบราณวัตถุเช่นกันค่ะ ประโยชน์ของโบราณสถานและก็โบราณวัตถุนะคะ อย่างแรกเลยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่แสดงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาความเชื่อ ทางศาสนา ขนบธรรมเนียมและประเพณี และก็ความเจริญของชุมชนนั้นๆ นั่นเองนะคะ อย่างที่สองค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สะท้อนเรื่องราวในอดีตของท้องถิ่น 3 ค่ะ เป็นทรัพยากรทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชุมชนและก็ของประเทศชาติ 4 เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม 5 เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน การดูแลโบราณสถานและก็โบราณวัตถุนะคะ อย่างแรกเลยปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎระเบียบในการเข้าชมค่ะ ข้อที่ 2 เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็ไม่ควรที่จะขีดเขียนหรือว่าจารึกข้อความใดๆลงบนพื้นดินหรือว่าผนังของโบราณสถานค่ะ อย่างที่ 3 เลยไม่ทำลายโบราณสถานหรือโบราณวัตถุ อย่างที่ 4 ค่ะ ช่วยกันสอดส่อง ดูแลไม่ให้ผู้ใดทำลายโบราณสถานและโบราณวัตถุ แต่ถ้าเราพบเห็นผู้ทำลายโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุเนี่ยต้องรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบในทันที หรือโดยด่วนที่สุดนั่นเองนะคะ 5. ถ้าขุดพบโบราณสถานหรือว่าโบราณวัตถุเนี่ยควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ 6. ช่วยกันสละกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังสติปัญญาในการสมทบทุนบำรุงรักษาโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุ 7. ค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้นเกี่ยวกับการดูแลโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุ
ดูจบแล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดกลับไปดูหลาย ๆ ครั้งได้เลย เมื่อเข้าใจแล้วก็ทำงานส่งมาที่ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะนี่คือคะแนนของเด็กๆค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ